สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว ซอฟท์ฟิกเกอร์อุลตร้าแมนรวมถึงสัตว์ประหลาดด้วยจากเรื่องอุลตร้าแมนทริกเกอร์ มีแซมๆจากทิก้ามาด้วยนะเงี้ยก่อนจะไปชมการรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe กับพี่ลูกแมนก่อนนะครับ และบอกเลยนะครับว่า soft เหล่านี้นะฮะทุกตัวนี่บอกก่อนเลย ว่าหาซื้อได้ที่ www.kissandkai.com รวมถึง Shopee ก็ดี Lazada ก็ดี เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้นะครับผม โอ้โห เยอะแยะมากมายมหาศาลเลยนะฮะอ่ะตามไปดูกันได้นะครับ และคลิปเก่าๆของอุลตร้าแมนทริกเกอร์หรือว่าอุลตร้าแมนตัวอื่นกดตัว i บริเวณมุมขวาบนนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะฮะไปย้อนดูได้ และถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมการรีวิวกันเลย นี่นะฮะ ก็แหมเรามากันบ่อยๆนะครับสำหรับสาย soft นะฮะก็มีคนชอบพอประมาณเลยนะฮะเราก็จัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆนะฮะ ดูกันที่อะไรก่อนดีอุลตร้าแมนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูทางฝั่งตัวโกงหรือว่าฝั่งสัตว์ประหลาดกันนะฮะอุลตร้าแมนเดี๋ยวให้ดูแบบธรรมดาก่อนนี่อันนี้นี่แกะมาจากห่อหน่อย นี่ครับพอประดำพัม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  แรงแทงแทงแรงแทงแทง เอามานี่ดูสิโอ้ว้าวอุลตร้าแมนทริกเกอร์ฮะตัวนี้ฮะนี่ ลวดลายตรงนี้นี่เขาเหมือนกับตัวตรงที่แปลงร่างเขาเลยนะนี่เนี่ยตรงนี้เหลืองๆเนี่ยนะฮะ ดูที่แปลงร่างกันยังรีวิวดูยังนะฮะสวยมากๆเลยนะครับผมพี่แมนชอบมากเลยที่แปลงร่างของทริกเกอร์เนี่ยนะฮะฟาบ Color Time โอ้ สีสันนะฮะฟาบนี่แม่ดู detail ดูรายละเอียดตรงข้อมือเขานี่ ไอ้ยะ ว้า แม่ นี่ฮะ รายละเอียดดีมากนะครับ นี่ยังประทับใจไม่หายกับไอ้ตรงลายปิดฝังทองลูกนิมิตตรงนี้ <laughs> สวยจริงดูหัวดิอ่ะดูหัวนี่ลืมพูดถึงเลยดูดินี่ลายตรงหัวเขาอะดูดิ โอ้ นะฮะ งดงามบลำบเหลือมากนะครับ แต่ว่าตามสไตล์นะครับด้านหลังเขาไม่ได้ลงสีนะฮะก็เป็นสีม่วงเข้มกันไปนะฮะแต่ว่ารายละเอียดดีแค่ไม่ได้ลงสีเท่านั้นฮะ ฟ้า วาซานนะฮะก็โอเค นะครับนี่ดูสิรายละเอียดอุลตร้าแมนทริกเกอร์เขาเยอะมากเลยนะ แล้ว เขาเยอะแล้ว detail soft ก็ทำได้ดีด้วยนะครับจุดขยับก็เหมือน เช่น soft ปกติฮะจะบิดครึ่งตัวเนาะอย่างนี้แล้วก็ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลง <laughs> พับแขนมือแต่ไหลก็จะได้ประมาณนี้นะฮะทุกตัวนะ soft จะเป็นประมาณนี้เลยครับครับผมตรงนี้เป็นใบมีนะฮะเป็นหน้าตานี่อุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับ multi-type นะฮะ ปั๊บข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นคำแนะนำนะฮะเป็นสลากว่าไปโอเคไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับต่อมาฮะร่างถัดไป ปั๊บนี่ นี่ครับอันนี้เป็นร่างอะไรนี่มาดูชื่อกันมาดูชื่อกันนี่ครับอุลตร้าแมนทริกเกอร์ Power Type นะครับ Power Type ก็คือชนิดของแบบจอมพลังของพลังอะไรอย่างนี้81นะฮะครับมาโอ้ย โคตรสวยเลยวุ้ย โอ้ my god คือถึงจะเป็น soft เนี่ยถึงด้านหลังจะไม่ได้เก็บ detail แต่ด้านหน้านี่คือแบบ สุดจริงอะนะฮะสุดจัดประหลัดบอกนะครับ นี่เขาจะเพิ่มความหนานุ่ม <laughs> ไม่ใช่หนานุ่มบึกบึกเพื่อความบึกนะฮะเนี่ยอันนี้จะดูแบบเป็นธรรมดาหน่อยอันนี้จะบึกบึนเห็นไหมเห็นไหมนมใหญ่ขึ้นนะฮะหน้าอกใหญ่ขึ้นนะฮะนี่นะ บึกบึนขึ้นมากเลยให้ยืนเทียบกันเห็นไหมเห็นไหมฮะว่าร่าง power type จะดูบึกขึ้นมา กล้ามเนื้อจะแน่นขึ้นนะฮะ ดูสิดูสิ เก็บรายละเอียดยังคงดีเช่นเดิมนะฮะ นี่นะฮะ ข้อมือนะฮะ นี่นะฮะเสียดายอย่างเดียวที่ไม่ได้ลงสีครบไปด้านหลังนะตรงนี้เป็นจุดที่น่าเสียดายสำหรับ soft นะครับก็ ของเล่นมันก็มีเกรดของมันนะครับเพราะฉะนั้นราคาอะไรก็แล้วแต่มันก็จะแปรไปตามเกรดของเขาเพราะฉะนั้นในเกรดของ soft เนี่ยคือทำได้ดีมากๆนะฮะ ไปดูร่างต่อไปกันเลยไหมนะครับ นี่เรายนความงามไปดูร่างต่อไปดีกว่า ต่อมาฮะนี่ มี power แล้วก็ต้องมี Sky Type ใช่ไหมใช่นี่ไง Sky Type นะฮะร่างสีน้ำเงินกับสีฟ้าอ่ะ <laughs> เพราะมันมี2สีนี่ไงอันนี้เป็นแถบสีฟ้าอันนี้เป็นแถบน้ำเงินเข้มออกกึ่งกึ่งม่วงด้วยไม่ใช่น้ำเงินหรอกมันแนวม่วงเลยอ่ะนะฮะไปเวม่วงแล้วอ่ะนะครับอ่ะมาดูซิโอ้ตัวนี้รู้สึก detail ตรงเกราะอกจะเยอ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 ะมากเลยเนี่ยนะฮะ คือ3อันเนี่ย detail เกราะอกเขาไม่เหมือนกันเลยนะดู นี่นะฮะแต่ที่แน่ๆคือเขาจะมีเจ้าเส้นเหลืองๆที่แปะท้องลูกนิมิต <laughs> เนี่ยแต่ว่าเส้นทองๆเนี่ยเขาจะต่างกัน3ร่างเนี่ยร่าง Sky จะเป็นอย่างนี้ร่าง Power ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มาดูร่าง Sky กันต่อนะครับนี่ครับ ปั๊บครับก็ยังคงเก็บรายละเอียดได้ดีเช่นเดิมนะฮะดีมากๆเลยนะครับทีนี้ตรงหัวเขาก็จะไม่เหมือนกันด้วยนี่ดูตรงนี้นี่เห็นไหม สองร่างก่อนหน้านี้หัวเป็นยังไงสองร่างก่อนหน้านี้หัวก็จะไม่เหมือนกันอยู่ดีนะฮะนี่อันนี้หัวของ Multi หัว Multi Type อันนี้หัวของ Power เห็นปะ หัวไม่เหมือนกันครับนี่มาหัวนี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับ สามร่างไม่เหมือนกันเลยนะครับ นะหัวนี้ดูสวยมากเลยนะครับ นี่ นะฮะ ก็ยังเก็บ detail ได้ดีเช่นเดิม ดัง2ตัวที่ผ่านมานะครับ ใครสนใจดูเรื่องอุลตร้าแมนทริกเกอร์แบบถูกลิขสิทธิ์นะครับถ้าทางฟรีทีวีก็จะฉายทางช่อง 7 นะฮะถ้าแอปพลิเคชันก็จะเป็นของ Flixer นะฮะก็ไปตามดูกันได้ยังไงแนะนำให้ดูของลิขสิทธิ์กันนะครับผม เฟี้ยวมากเลยมีแบบไอ้ทองอยู่ตรงเนี้ยนะฮะมันจะต่างจากร่างอื่นนะฮะ ไปดูพวกสัตว์ประหลาดเอ้ยอย่าเพิ่งชดตะวัตเตกุดไซ <laughs> นี่ก่อน นี่ก่อน ยังไงสิดูกันสิมันคือยังไงสินี่มาดูแผ่นป้ายอธิบายพามอุลตร้าแมนทิก้านั่นเองครับEX คือตัวพิเศษนะฮะ พิเศษพิเศษกันเลยทีเดียวเชียวเป็นตัวเป็นร่างเปล่งทองเหรออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะถ้าพี่แมนพูดข้อมูลอะไรผิดคอมเมนต์บอกได้ต้องขอโทษด้วยนะครับ <laughs> อุลตร้าแมนทิก้าเนี่ยพี่แมนดูตั้งแต่สมัยตอนพี่แมนเรียนมัธยมต้นน่ะม.1 ม.2 สมัยนั้นเลยอ่ะดูช่อง 3 ก่อนออกไปเรียนอ่ะนะฮะจำ detail ไม่ค่อยได้แล้วนะครับนี่เป็น soft แบบ clear ใสนะครับก็จะเห็น glitter อยู่ข้างในวิ่ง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 แล้วก็จะเป็น detail ของอุลตร้าแมนทิก้านั่นเองฮะก็จะมีลงสีทึบก็จะเป็นตรง color นะ แล้วก็ตัวลูกตาเขาเนี่ยตรง color time นะฮะ ปั๊บ ก็สวยงามดีฮะสำหรับใครที่ชอบแบบสีพิเศษสีเดียวล้วนนะฮะสีใสสี soft สีแบบมี glitter อยู่ข้างในแนะนำตัวนี้ฮะสวยงามตามท้องเรื่องครับ นะครับ โอเค เราน่าจะจบกันแล้วกับอุลตร้าแมนเราจะไปดูตัวโกงกันบ้างนะฮะ ไปนอนรอเริ่มจากตัวนี้ดีกว่าทารานี่เชื่อว่าน่าจะมีคนรู้จักไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับตัวโกงหญิงนะฮะจากอุลตร้าแมนทริกเกอร์และทิก้านะฮะตัวไหนเป็นตัวไหนมาจากเรื่องทริกเกอร์ตัวไหนมาจากเรื่องทิก้าน่าจะมีคนรู้แหละนะครับ <laughs> โอเคมาดูกันพร้อมๆกัน นะครับ อ่ะนี่ครับ ดูสิมันคล้ายกันไหมคล้ายกันมากเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัวที่จากทิก้าเนี่ยเขาน่าจะเป็นต้นแบบในการทำอีกตัวหนึ่งของเรื่องทริกเกอร์นะครับชื่อก็คล้ายกันอย่างตัวนี้นี่ตัวนี้นะฮะตัวนี้จากเรื่องทริกเกอร์นะครับเขาก็บอกว่าตัวนี้ชื่อว่าคาร์มิล่านะฮะเห็นไหมคาลูมิล่านะฮะส่วนตัวนี้ชื่อว่าคามิล่าเลยนะครับออกเสียงต่างกันนิดเดียวเองนะครับ เรามาดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะเป็นตัวที่เหมือนเป็นต้นแบบนะครับก็จะมีแบบ detail ไม่ได้เยอะมากนะฮะตามยุคสมัยนั้นก็หน้าเทาๆหน่อยนะฮะอาจจะตบแป้งเยอะไปนะฮะโดดจากผิวพรรณ <laughs> ไม่ใช่แต่มันหน้าเทาแบบแต่งหน้าเฮ้ยหน้าเทานี้คือแบบหน้าเหมือนเป็นเหล็กมากเลยฮะแบบน่าจะ หน้าทนอยู่นะฮะปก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 นะฮะเหมือนใส่หน้ากากอะนะอันนี้ก็เป็นชุด costume เขานะครับ ปั๊บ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 ไอ้สีลงสีทองตรงนี้สวยมากนะฮะสีทองที่มันตัดกับตัวผิวเขาเนี่ยเช่นกันฮะด้านหลังก็ไม่ได้ลงสีอะไรแต่ว่า detail ครบถ้วนครับ นะครับ โอเคครับ นะสำหรับตัวนี้นะฮะต่อมาฮะมาดูตัวนี้กันนะคามิล่านะครับผม ฟาบนี่ detail ก็จะเพิ่มมาเยอะมากนะฮะตามสมัยนะฮะยุคสมัยเปลี่ยนไปนะฮะการออกแบบก็จะต่างกันนะฮะก็จะเพิ่ม detail นู่นนี่นั่นเข้ามานะครับนี่ดูชุดดูจากเดิมเส้นทองทองไปแค่เส้นธรรมดาอันนี้นี่เป็นไงมีลวดลายนะฮะโหมากมายก่ายกองนะครับหน้าตาก็ไม่ใช่แค่สวมหน้ากากเหล็กธรรมดาแล้วด้วยนี่ฮะหน้ากากก็แบบดูอัปเกรดนะฮะ นะครับโอ้ detail นี่เพิ่มเติมขึ้นมาเยอะมากแขนเขินนี่คือแบบโอ้ เพียบนะฮะนี่ นะเยอะฮะเยอะเยอะมากจริง นะครับ แม้อย่างน้อยตรงแขนน่าจะลงให้ครบหน่อยก็ยังดี <laughs> เสียดายลงครึ่งเดียวนะครับ ฟ้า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  แล้วก็ข้างหลังเช่นกันนะฮะฟ้าไม่ได้ลงสีลงอะไรไว้นะครับ นี่ก็เป็นภาพของทั้งสองนะฮะนี่ ฟ้าครับ อ่ะนะฮะจบคู่นี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมายืนเทียบกันสูงพอๆกันเลยโอ้น่ารักโอ้เตงน่ารักจังเลยโอ้เตงก็น่ารักนะโอ้ยเราสองคนน่ารักคู่เลยเนาะ <laughs> อะไรอ่ะไปรอหลบฉากก่อนนะเดี๋ยวโชว์เพื่อนต่อนะครับ มา คู่นี้ดีกว่า นี่ครับสองตัวนี้ก็เป็น inspire ให้กันและกันอีกแล้วนะครับตัวนี้ฮะตัวนี้มีชื่อว่าพี่แวนขออ่านแค่ตรงนี้เลยนะคาตาคานะนี้เลยนะฮิวดราครับฮิวดรานะฮะตัวนี้ ฮิวดรัมนะฮะมันต่างกันตรงตัวมุตัวนี้ไง พอมีมุมาใส่ก็จะเป็นฮิวดรัมตัวนี้ก็เป็นฮิวดรานะฮะฮิวดรากับฮิวดรัมนะครับโอเคนะฮะก็ตัวนี้ฮะก็น่าจะเป็นตัวจากทิก้านะครับนี่มาดู detail เขาโอ้มีกรงเล็บบล็อกด้วยนะฮะโอ้แต่เด็กสมัยนี้จะเรียกกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนนะฮะพี่แมนเรียกกรงเล็บบล็อกติดมาสมัยก่อนกับไอ้ Street Fighter ไอ้ตัวใส่หน้ากากมีกรงเล็บ <laughs> เอามาดูนี่ฟ้าบ อย่าลืมนะฮะถ้าพี่ดูแมนบอกข้อมูลอะไรผิดคอมเมนต์บอกได้เลยขอบคุณครับนี่ครับฟ้าบ หน้าตาก็ ดูเศร้าๆไงไม่รู้นะฮะ <laughs> เป็นการออกแบบของเขาครับนะครับฟ้าบลงมาข้างล่างฮะ ถึงจะเป็นการออกแบบของตัวสมัยก่อนแต่ก็ออกแบบได้ดูดีเลยนะฮะใช้ได้ครับนี่ด้านหลังเสียดายเช่นเดิมฮะ ฟ้าบ โอเคนี่นะครับป๊าบป๊าบว่ากันไป ว่าสั้นว่าสั้นโอ้นี่เฮ้ยเท่ดีนะตัวนี้เท่นะอ่ะมาดูอันนี้จากทริกเกอร์สิป๊าบยังไงครับ นี่ครับ ก็หน้าตาเขาก็ยังมีเค้าโครงเดิมนะดูหน้าตานะฮะยังมีเค้าโครงเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือความเฟี้ยวฟ้าวนะฮะลูกตาจะดูอีกแบบหนึ่งนะฮะป๊าบนี่นะฮะ จะเป็นสีธีมสีก็จะไม่เหมือนกันนะฮะจะเป็นสีน้ำเงินอันนี้สีน้ำเงินชัดเจนอันนี้ออกม่วงๆหน่อยนะครับแล้วก็มีดำมาแบ่งครึ่งตรงนี้นะฮะป๊าบ นี่ฟ้าบนะครับ อันนี้ไม่มีกรงเล็บบนล็อกเหรอ อ๋อแต่ว่าน่าจะมีตรงนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างน่าจะงอกมาเป็นอาวุธได้ละมั้ง นะฮะ ฟ้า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 นี่ตรงนี้ทำสวยมาก นะครับ ปั๊บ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  นี่ดำล้วนเลยนะครับ โอเคครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับด้านหลังก็จะมี3สี1ดำขาวแล้วก็น้ำเงิน โอเคครับสำหรับตัวนี้นะฮะ detail ไม่มีอะไรมากนะฮะสองตัวนี้ฮะ เอ้ยไม่ใช่แล้วเอาไปต่อครับ <laughs> มาคราวนี้เป็น2ตัวนี้บ้างนะฮะ นะอันนี้ค่อนข้างคล้ายกันพอสมควรเลยนะครับมีชื่อว่าอะไรบ้างอันนี้ชื่อว่าดารามุนะฮะอันนี้ล่ะดากอนนะฮะไม่รู้จะออกเสียงก้อนหรือก่อนก็ไม่รู้นะฮะดากอนนะฮะ นี่นะฮะโอเคครับมาดูตัวนี้ก่อนเลยนะปั๊บนี่นะฮะ หน้าตาของเขานั้น ก็ ดูดีมากนะครับพอมันมีลายอย่างเงี้ยมันจะชูแขนได้ไม่สุดนะฮะเอ้ยก็สุดอยู่เหมือนกันนะแต่ก็จะแบบไอ้นี่หน่อยติดลายนิดนึงอะนะฮะ นะครับ ปั๊บ นี่ ลงสีตรงนี้สีเงินสวยมากนะครับ นี่ผ้าคลุม ไม่ใช่ผ้าคลุมสิมันอารมณ์เหมือนกระโปรงอะนะฮะเป็นแบบชุดเกราะนักรบอัศวินอะทางยุโรปอะพวกนั้นอะนะฮะ นี่ฮะ โอเคปั๊บนี่ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเห็นเป็นสองสีอย่างนี้เลย <laughs> ดูตลกเหมือนใส่เสื้อผ้าก็ไม่รู้นะฮะดูดิ <laughs> นะครับโอเคครับไปดูตัวต่อไปนะฮะยืนรอเพื่อนฟ้าบตัวนี้ฮะนี่ก็จะดูเหมือนอัปเกรดขึ้นมาจริงๆมันเหมือนมันแปลงร่างนะจากตัวนี้แบบผมชุดใหม่ <laughs> เป็นตัวนี้นะครับนี่ครับว้าหน้าก็จะดูโหดขึ้นเยอะเลยอ่ะเหมือนมันอารมณ์เป็นแบบเป็นพวกซิกเพิ่มขึ้นมาแหละแบบดูโหด ขึงขังมากนะครับ นี่ครับชุดเกราะก็ดูแบบมีความเท่มากยิ่งขึ้นอ่ะ นะนี่เกาะแบบโป๊ะป๊ะโป๊ะป๊ะโป๊ะป๊ะเต็มหมดเลยยังคงสวมนี่สวมกระโปรงเหมือนเดิม <laughs> เขาไม่ได้เรียกกระโปรงหรอกไม่รู้เรียกอะไรอ่ะนะฮะแต่ว่าสวยมากนะฮะฟ้านี่สีดำเกราะเหล็กแนบขาลงมาตรงนี้โบ๊ะบะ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 กันไปพับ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  นี่ป๊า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  ป๊าป๊าป๊ามาดูด้านหลังนี่แต่ด้านหลังอันนี้สวยอันส่วนตัวชอบด้านหลังแบบนี้มากกว่านะฮะมันดูแบบไม่ได้เป็นแบ่งเป็นสองสีเป็นตัวนี้นี่ ตัวนี้มันดูแบ่ง เหมือนใส่เสื้อผ้าเป็นสองสี <laughs> นะฮะ อันนี้ดูดีดูดีนะครับดูดีมากนะฮะโอ้โหด้านหลังก็ดูเฟี้ยวอันนี้ตัวนี้พอไม่ลงสีก็ไม่รู้สึกขัดใจอะไรเพราะรู้สึกว่า มันดูดีของมันอยู่แล้วนะฮะพอสีมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ดีมาก นะครับ โอเค ครับก็คงต้องจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ soft figure อุลตร้าแมนและสัตว์ประหลาดจากอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปหาซื้อได้ที่ www.kidsandcard.com Shopee ก็มีนะฮะหรือว่า Lazada ก็มีหรือว่าเพจ Facebook ของทาง Kids and Kids ก็มีนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปก็ดีหรือว่าคอมเมนต์แรกก็ดีนะครับไปตามซื้อได้เลยนะฮะมีอีกเยอะอีกเยอะมากๆนะฮะ soft ไม่ได้มีแค่นี้นะครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นแค่น้ำจิ้มนะฮะใครชอบ soft นี่แนะนำและยิ่งอุลตร้าแมนซีรีส์นี้ทำรายละเอียดดีมากอย่างที่เห็น3ตัวนี้เลยนะฮะนี่ทั้งหมดเลยสวยมากๆเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อนๆกันด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามหรือ Subscribe หน้าบริเวณนี้นะครับไปกดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ต้องไปเลยครับสวัสดีครับ